สวัสดีครับ กลับมาพบกับการรายงานและคาดการณ์สถานการณ์ฝุ่นละอองขนาดเล็กประจำวันนี้กันนะครับ สำหรับในภาพรวมเนี่ยวันนี้นะครับหลาย ๆ พื้นที่ค่าฝุ่นละอองเนี่ยก็ขยับสูงขึ้นนะครับในหลาย ๆ พื้นที่ครับเรามาดูกันที่พื้นที่แรกนะครับกรุงเทพมหานครและปริมณฑลนะครับภาพรวมเกินเกณฑ์มาตรฐานนะครับซะส่วนใหญ่เลยนะครับแต่ว่ามีเพียงแค่บางพื้นที่เท่านั้นนะครับที่อยู่ในเกณฑ์มาตรฐานครับแต่ว่าตอนนี้นะครับค่ารายชั่วโมงในหลาย ๆ พื้นที่ของกรุงเทพมหานครและปริมณฑลค่อย ๆ ขยับลดลงแล้วในหลาย ๆ พื้นที่ครับ สำหรับพื้นที่ภาคตะวันออกนะครับภาพรวมก็ยังคงเกินเกณฑ์มาตรฐานนะครับมีเพียงแค่บางจังหวัดเท่านั้นนะครับที่อยู่ในเกณฑ์มาตรฐานครับเช่นเดียวกันกับพื้นที่ภาคอีสานนะครับภาคอีสานเนี่ยสถานการณ์เนี่ยถือว่าวันนี้ค่าค่อยๆ ขยับสูงขึ้นนะครับส่งผลให้หลายพื้นที่ของภาคอีสานตอนนี้นะครับเกินเกณฑ์มาตรฐานนะครับมีบางจังหวัดเท่านั้นนะครับตอนนี้ที่อยู่ในเกณฑ์มาตรฐานครับ สำหรับพื้นที่ภาคกลางครับภาพรวมก็เกินเกณฑ์มาตรฐานเช่นเดียวกันนะครับในหลาย ๆ จังหวัด เช่นเดียวกันกับพื้นที่ภาค 17 จังหวัดภาคเหนือนะครับ ตอนนี้ 17 จังหวัดภาคเหนือเนี่ยหลาย ๆ พื้นที่นะครับเกินเกณฑ์มาตรฐานอยู่นะครับทั้งภาคเหนือตอนล่างแล้วก็ภาคเหนือตอนบนเลยนะครับ แต่ว่าจังหวัดที่ต้องจับตาเฝ้าระวังเป็นพิเศษเลยนะครับ ก็คือที่จังหวัดแพร่แล้วก็จังหวัดน่านนะครับ ที่ตอนนี้เป็นสีแดงแล้วนะครับ เริ่มเป็นสีแดงที่อยู่ในระดับที่มีผลกระทบต่อสุขภาพครับ แล้วก็อีกหนึ่งจังหวัดนะครับ ถึงแม้ว่ายังไม่เป็นสีแดงนะครับของภาคเหนือ แต่ว่าค่ารายชั่วโมงเนี่ยค่อนข้างสูงมากนะครับ ก็คือที่พิษณุโลกนะครับ3จังหวัดนี้นะครับอาจจะต้องจับตาเฝ้าระวังเป็นพิเศษครับที่แพร่น่านแล้วก็พิษณุโลกครับสำหรับพื้นที่ภาคเหนือครับ สำหรับข้อมูลจุดความร้อนวันนี้นะครับข้อมูลจากจิสด้านะครับพบว่าประเทศไทยนะครับยังคงพบเจอจุดความร้อนสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องเลยนะครับ ยังคงอยู่ในระดับหลักพันนะครับ วันนี้นะครับพบจุดความร้อนกว่า 1,300 จุดนะครับ สัดส่วน ที่พบเป็นส่วนใหญ่ก็ยังคงพบเจอในพื้นที่ป่าเช่นเคยนะครับ แล้วก็พื้นที่หลักๆที่พบเจอนะครับ ก็คืออยู่ในพื้นที่ภาคเหนือ แล้วก็ภาคตะวันตกนะครับ แล้วก็บางส่วนของพื้นที่ภาคอีสานครับ สำหรับการคาดการณ์สถานการณ์ล่วงหน้า 7 วันนะครับ พื้นที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑลนะครับ พื้นที่ภาคตะวันออกรวมถึงพื้นที่ภาคอีสานนะครับสถานการณ์เนี่ยมีแนวโน้มที่จะดีขึ้นนะครับ หลังวันจันทร์นี้เป็นต้นไปนะครับ อาจจะดีขึ้นแบบมีนัยสำคัญนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งพื้นที่กรุงเทพมหานคร แล้วก็พื้นที่ภาคตะวันออกนะครับสถานการณ์มีแนวโน้มที่จะดีขึ้นหลังวันที่ 17 นะครับ อย่างมีนัยสำคัญเลยนะครับ แต่ว่าสำหรับพื้นที่ภาคเหนือนะครับสถานการณ์เนี่ยคาดว่าจะดีขึ้นนะครับ หลังวันที่ 20 เป็นต้นไปครับ ทั้งนี้นะครับในช่วงนี้นะครับทุกท่านก่อนออกจากบ้านหรือว่าทำกิจกรรมกลางแจ้งนะครับ ก็สามารถตรวจเช็คค่าฝุ่นละอองได้นะครับ ผ่านแอปพลิเคชันหรือว่าเว็บไซต์ Air4Thai นะครับแล้วก็ติดตามข้อมูลที่เกี่ยวข้องกับฝุ่นละอองได้ผ่านแฟนเพจ Facebook ศูนย์สื่อสารการแก้ไขปัญหามลพิษทางอากาศหรือว่าแฟนเพจ Facebook กรมควบคุมมลพิษครับ แล้วกลับมาพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ สวัสดีครับ